สวัสดีครับวันนี้ก็พามาเบิ่งไก่อัปเดตไก่เหลืองหางขาวให้เบิ่งครับไก่ที่บ้านนะครับเบิ่ง ไก่หนุ่มน้อยจะตัวใหญ่ นี่พ่อไก่ พ่อใหญ่พ่อพ่อหลักของบ้านจะตัวพ่อใหญ่ นี่ผลงานของ ลูกๆน้อยๆครับกำลังกำลังเริ่มมีครับ แต่ว่าหลายแต่ตัวแม่โอ้หมอนี่ก็บ่กินข้าวเด่น วนอยู่ครับอันนี้ เดี๋ยวไปไล่กัน บ้านเขากินนี่ครับลูกน้อยกำลัง น้อยๆหลายอยู่ครับนี่ <coughs> จะหลายแต่ตัวแม่ครับเบื้องเรานี่ นี่ตัวแม่ตัวแม่หลายหลายหลาย ไปเบิ่งครับกำลังกำลังมีลูกไก่นะครับ ที่เข้าหนาวแล้ว อาหารฝนตกคัก ลูกไก่ตายเบิดบ่บ่บ่เหลือเลยครับ ฝนห่างๆเนี่ยจักหน่อยก็มีลูกไก่นะครับ หนุ่มน้อยอีกตัวหนึ่ง สูงยาวเข้าดีครับ แต่ว่าล้อรุ่นนี่เบิ่งใหญ่ขึ้นมาที่หางเป็นแบบไหนนะครับ ครับ เดี๋ยวคนว่าหมูน้อยๆงามๆมัน บอกไว้ครับว่างามหรือบ่งามนะครับตกเบิ่งตอนใหญ่ทีเดียว ผมก็เบิ่งบ่เป็น เพราะว่าลูกพ่อหนึ่งแม่หนึ่ง ก็ให้ลูก บ่งามทุกตัวนะครับ พอเหลืองเหลืองงามเหลืองท้องแล้วลูกออกมาเป็นสีสาสีดอกหมาก สีเข้มก็มีนะครับ มันการันตีบ่ได้หรอกว่า สีออกมาลูกงามทุกตัวเลยพ่อกับแม่หนึ่งนะครับนี่บ่ สีแต่ต่างกันบ่นี่นี่ตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนั้นสีต่างกันบ่เข้มเลย เข้ม ตัวนี้ กับตัวนี้กับที่ คล้ายๆกันนะครับสีอ่อน กับตัวนั้น ก็สีอ่อนนะครับเพราะว่าคนละแม่ ครับนี่ต่างกันเลยนี่สีเบิ่งเอาเลยครับเจสีอันนี้สีเหลือง เหลืองเข้มมันเหลืองเข้ม นี่เหลืองอ่อน แต่ว่าสีเข้มนั่นสี เข้มสีเสมอนะครับ เอิ้นว่าสีเสมอ สีปีก สีปีกสีหลังสีคอสีเดียวกันนะครับ สีเหลืองเหลืองเข้มสีเสมอครับ มาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับไก่อยู่บ้าน ไก่น้อยรอเบิ่งรุ่นน้อย ที่ใหญ่ที่งามบ่นะครับที่มีตัวผู้จักตัวบ่ แต่มารอลุ้นไปนำกันรอเบิ่งนี่ตัวนี้ เลี้ยงตัวนี้ขาหักครับ ขาหักตัวนี้ก็รอลุ้นเบิ่งตัวนี้ ตอนใหญ่ขึ้นเป็นนุ่มที่งามบ่ครับ อ๋อครับหมูน้อยๆน้อยๆกุ๊ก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  ไปคลิปหน้าจะมาไอ อัปเดตไอ้หมูซุ่มน้อยๆให้เบิ่งไหมนะครับ อันนี้ก็พี่ร้องอะไรอีกแล้วอ๋อนั่น คลิปหน้าจะมาอัปเดตให้เบิ่งไหมนะครับว่า ตัวน้อยๆสีงามหรือบ่งามนะครับ นี่พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ